สิ่งที่คุณทักษิณทำ ในขณะนี้ก็คือการ สร้างกระแสและเกาะกระแส สร้างกระแสก็คือให้ตนเองนี่ยังคงอยู่ในการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ส่วน ประเทศไทย ที่ผมตั้งหลัก จะพูดกับทุกท่านวันนี้โดยใช้หัวข้อว่า ทักษิณลงมือเอง ผมต้องการจะสื่อ ข้อมูลที่ผมมีอยู่ ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ได้รับรู้ไปพร้อมๆกันว่า ทักษิณชินวัตรเขาลงมือทำอะไรบ้าง วันนี้สิ่งที่เราเห็นทักษิณ ก็คือภาพ ของการ ไปงาน ของคนสำคัญสำคัญในเครือข่ายของเขา เช่น ไปงานวันเกิดของคุณแม่อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์อย่างเงี้ย แล้วก็เห็นตัวแทนของคุณทักษิณเนี่ยไปมอบ โดรน จำนวน มูลค่าสามล้านบาทให้กับกองทัพภาคที่สอง สิ่งที่คุณทักษิณทำ ในขณะนี้ก็คือการ สร้างกระแสและเกาะกระแส สร้างกระแสก็คือให้ตนเองนี่ยังคงอยู่ในการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เกาะกระแสก็คือเมื่อมีกระแสสงครามเกิดขึ้นเพื่อจะกลบเกลื่อน ว่าตัวเองเป็นต้นตอเป็นต้นเหตุของสงครามด้วยก็ เขามอบโดรนกัน ท่านก็มอบโดรนเหมือนกัน ไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนไปกว่านี้ แต่ในขณะที่ท่านทักษิณของคนเสื้อแดงหรือคุณทักษิณของพี่น้องประชาชนทั่วไป กำลังทำอยู่เนี่ย คุณทักษิณ ได้ลงมือ ทำการสืบทอดอำนาจทางการเมืองของตระกูลชินวัตร ลงมือเอง ไม่ยอมให้สะดุด ใครก็ตามที่มองว่าคุณทักษิณจะไม่สู้ ทักษิณชินวัตรยอมแล้ว ไม่ยอมที่จะสืบทอดอำนาจของตนเองต่อไปแล้ว ผมว่าท่านอาจจะประเมิน คุณทักษิณต่ำไปก็ได้ ผมก็เอาข้อเท็จจริงมา เล่าให้ทุกท่านฟัง คุณทักษิณชินวัตรเขาจะมี ทั้งฝ่ายค้าน และฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้านคนสำคัญเนี่ย บางคนก็ตกใจเหมือนกัน ที่มีการต่อสายแล้วคุณทักษิณชินวัตรโทรไปคุยด้วย ถามสารทุกข์เหมือนก็เขารู้สึกตกใจเอา ทักษิณโทรมาหาไม่เป็นไรครับแกก็เวลาว่างมากเนี่ยก็โทรไปหาฝ่ายค้านก็มี แต่ ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ก็จะได้รับ โทรศัพท์จากคุณทักษิณสสพรรคเพื่อไทยก็ดีสสพรรคร่วมก็ดี วันดีคืนดีทักษิณก็โทรมาหานะ แล้วก็คุย แล้วก็ จี้เขาเรียกว่าจี้เป็นรายตัว ให้อยู่ด้วยกันนะ ให้สนับสนุนกันต่อไปนะ มีอะไรก็ขอให้บอก ก็เป็นความพยายามของคุณทักษิณนะครับที่ยัง ดำเนินงานเพื่อรักษาอำนาจให้อยู่ภายในพรรคเพื่อไทยต่อไป ถ้าเราจินตนาการอย่างนี้นะสสรัฐบาลวันนี้นี่มีการส่งชื่อไปว่ามีคนสนับสนุนสองร้อยเจ็ดสิบกว่าคน คุณทักษิณแกก็มีโทรศัพท์หลายเครื่อง แกไม่ได้เป็นคนต่อโทรศัพท์เองหรอกแกก็บอก เลขาผู้เดินตามเนี่ยต่อโทรศัพท์หาสสคนนั้นที่ พอรับสาย สวัสดีน้อง คนที่ได้รับสายเขาคุยให้ผมฟังเป็นไงบ้าง อย่าลืมไปประชุมสภานะ ต้องทำงานร่วมกันนะต้องช่วยกันนะอ้าว เลือกตั้งเสร็จรอบหน้าเราอยู่ด้วยกันนะ เป็นแพลตฟอร์มที่พูดกันอย่างนี้ตลอด ให้สสรับสายแล้วมันจะทำยังไงครับครับท่านนายกทักษิณ ครับท่านนายกทักษิณครับได้ครับท่านครับครับกันนายกทักษิณมันก็ต้องพูดอย่างนี้สิครับ เพราะว่าทุกคนในวงการการเมืองก็เข้าใจว่าทักษิณเนี่ยเป็น คนที่มีอิทธิพล ในรัฐบาลลำดับหนึ่ง คำถาม ที่เราจะต้องหาคำตอบ จากพฤติกรรมของ ทักษิณ ที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ พฤติกรรมของคุณทักษิณอยู่ในขณะนี้ที่ทำก็เพื่อประมวลประเมินสถานการณ์ ในเรื่องตัวเลข ของสส ว่าไอ้ตัวเลขที่ส่งมาว่าจะมีเสียงสนับสนุนรัฐบาลเนี่ย มากถึงสองร้อยเจ็ดสิบกว่าเสียง จริงหรือไม่นี่ประการที่หนึ่ง ทักษิณชินวัตรกำลังนับตัวเลข จำนวนสส เอง ท่านทั้งหลายครับนี่คือความจริงจัง แต่ก่อนนี่ อาจจะมีคนทำให้ แต่ตอนนี้ลงมือเองสสรัฐบาล ถ้าท่านรู้จัก พี่น้องที่ฟังผมนี่รู้จักสสฝั่งรัฐบาลคนไหนนี่ ลองถามดิครับ ว่าทักษิณโทรมาคุยแล้วหรือยังและทุกคนก็จะพูดไปใน ทำนองเดียวกันว่า นายห้างโทรมาแล้ว บางทีก็เรียกนายห้าง บางคนก็เรียกว่านายใหญ่ บางคนก็เรียกว่าท่านนายกทักษิณก็แล้วแต่ที่จะเรียกกันนะ คือเขาเคลียร์เป็นรายตัว เคลียร์เป็นรายบุคคล ทำไมทักษิณ ต้องลงมือทำอย่างนั้น เพราะ การเปลี่ยนอำนาจในรัฐบาลใกล้เข้ามาแล้ว การเปลี่ยนอำนาจในรัฐบาลกำลังใกล้เข้ามาแล้วหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า แพทองธารชินวัตร จะไม่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป เรื่องนี้ไม่ต้องไปอาศัยว่าอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว รู้จักพวกชินวัตรดีไม่ต้องครับมอง ด้วยหลักการของเหตุและผล เว้นเสียแต่ว่า แพทองธารชินวัตรและตระกูลชินวัตรพร้อมกับทักษิณชินวัตรจะโง่บัดซบ จนกระทั่งคิดไม่ออกว่าตัวเองเนี่ย กำลังจะถูกกำจัด โดยกรณีคลิปเสียงเนี่ย ถึงหน้าด้านดันทุลังอยู่จนกระทั่งถึงวันที่ศาล วินิจฉัย ถ้าโง่บัดซบขนาดนั้นหรือว่าเชื่อว่า ได้รับอาญาสวรรค์มาแล้วเหมือนทนายความบางคนพูดสัญญาณจากชั้นฟ้าน่ะ ถ้าเชื่อก็ ก็เชื่อไปครับ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย หลังจากที่คุณแพทองธารรอดจากศาล รัฐธรรมนูญวินิจฉัยในประชาชนก็เต็มถนนเต็มแผ่นดินเขาก็จะไปไล่ สุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดการ เปลี่ยนอำนาจโดยการแอนแอนแอน มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็น เหตุเป็นผลนะครับมันไม่ใช่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีเหตุผลทางการเมืองใดๆรองรับ มีเหตุผลรองรับเสมอ ถ้าแพทองธารรอด สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือการรัฐประหาร ก็มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าแพทองธารไม่รอด นั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงอำนาจทางการเมืองก็จะยังอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่มีการฉีกรัฐธรรมนูญก็มองง่ายๆอย่างนี้ไม่ต้องไปคิดให้มันลึกลับซับซ้อน ดังนั้น เมื่อเราเห็นจุดหมายปลายทางและเรารู้เราทราบถึงพฤติกรรมของทักษิณชินวัตร เราจึงประเมินสถานการณ์นี้ได้ว่าคุณแพทองธารกำลังจะ พ้นไปจาก ความเป็นนายกรัฐมนตรี จะพ้น โดยการลาออกเอง หรือจะพ้นเพราะเชื่อ ว่า ตัวเองจะรอดจากคำวินิจฉัย แต่สุดท้ายก็คือพ้น ไม่ว่าจะลาออกเองศาลวินิจฉัยให้หลุดพ้นจากตำแหน่งหรือศาลวินิจฉัยให้อยู่ก็ถูกประชาชนขับไล่ นี่หนักไปเลยครับ มี หลายคนจากพรรคประชาชนที่ผมรู้จักถามมาว่าถ้าเขารัฐประหารกันเนี่ยพี่ไทยกรคิดว่าเขาจะเขียนรัฐธรรมนูญกี่ปีหนึ่งปีหรือสองปี <laughs> ผมบอกว่าครั้งนี้เขาจะเขียนรัฐธรรมนูญเป็นสิบปีนะเพราะมันมีสถานการณ์สงครามระหว่างไทยกับเขมร ถ้าเขาไล่โอกาสในการรัฐประหารเที่ยวนี้เนี่ย พวกคุณก็จะไม่มีโอกาสกลับเข้ามานั่งในสภาผู้แทนราษฎร ไม่น้อยกว่าสิบปีหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ แล้วผมก็ให้ข้อมูลสำคัญไปอีก เมื่อได้รับข้อมูลสำคัญซึ่งเอามาพูดตรงนี้ไม่ได้ รู้ ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นถ้ายังต้องการจะรักษาอำนาจอธิปไตยที่มาจากประชาชนไว้ ก็ต้องรักษา ระบบการเมืองแบบรัฐสภานี้ไว้ ไม่ให้ เสื่อมหรือหมดความชอบธรรมในการใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ในการปกครองประเทศ รัฐธรรมนูญปีหกสิบก็มันไม่ดีที่สุดหรอกครับแต่ก็ประคับประคองมันไว้